จังหวัดลำพูนของเราก็ได้จัดงานวันเกษตรปลอดภัยนะฮะเกี่ยวกับวิถีชีวิตของ ของเมืองลำพูนฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวน ประชาชนโดยทั่วไปและก็ประชาชนที่จังหวัดใกล้เคียง
ต้องกินผักนะต้องกินผัก
ได้มาเที่ยวงานในครั้งนี้ในวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามีนาคม
ต้องกินผักนะต้องกินผัก
ณ ศูนย์บริเวณของสะพานท่าขาม
ผักกาดและผักคะน้าแครอทแตงกวาและบรอกโคลี
นะครับ ซึ่งในงานดังกล่าวนี้ทาง
ตำลึงผักหวานผักบุ้งฟักทองกวางตุ้งต้นหอมผักชี
กรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกกรม
กินผักมีวิตามินใครก็ชอบกินประโยชน์มากมีปลอดโรคหุ่นสวยลดพุง
นะครับ จะนำสินค้าทางด้านการเกษตรซึ่งไร้สาร ไร้สารพิษนะครับมีการ
มากินผักกันเถอะนะ สุขภาพดีดี
นำมาจำหน่ายในราคาถูก และให้ความรู้เกี่ยวกับการที่จะรับประทาน หรือการที่จะ ทำอย่างไรที่จะ ดูสินค้าทางด้านเกษตรที่จะได้รับมาแบบปลอดภัย ซึ่งมีการประกวดนะครับทางด้านการจัดสวนการ
ต้องกินผักนะต้องกินผัก
การประกวดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรต่างๆ
ต้องกินผักนะต้องกินผัก
ซึ่งคิดว่าประชาชนที่มาในงานนี้จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะ
ผักกาดและผักคะน้าแครอทแตงกวาและบรอกโคลี
ก็ขอเชิญชวนกันนะครับผม
ตำลึงผักหวานผักต้องกินผักนะต้องกินผัก
ขอเชิญร่วมงาน สินค้าเกษตรปลอดภัย
คะน้าแครอทแตงกวาและบรอกโคลี
พืชผักปลอดภัย ผักอินทรีย์ของดีตามรอยวิถีคนเมืองลำพูน
ตำลึง หอมผักชี กินผักมีวิตามินใครก็ชอบกินประโยชน์มากมีปลอดโรคหุ่นสวยลดพุง
พบกับการแสดงและจัดจำหน่ายพืชผักปลอดภัย สินค้าเกษตรปลอดภัย ไม้เศรษฐกิจสมุนไพร และของดีประจำจังหวัดลำพูน
มากินผักกันเถอะนะ สุขภาพดีดี
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ดำเนินงานโดย จังหวัดลำพูน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูน เทศบาลเมืองลำพูน อำนวยการโดย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูน
ต้องกินผักนะต้องกินผัก